แล้วรถเนี่ยก็หลบหนีไปไม่สนใจไม่ใยดีเลยแล้วผู้บัญชาก็เลยตอบว่าหมายถึงว่าเขารู้ได้ยังไงว่าตำรวจรู้แล้วนี่เราก็ยังไม่รู้นะว่าไปเนาะ
ก็เพิ่งได้รูปเมื่อวานเอง
ใช่ถ้ารูปไม่เคยเผยไม่เคยหลุดเลยแต่กลายเป็นว่าเขาอ้างว่าคือเขาคงรู้ตัวแล้วแหละว่าตำรวจรู้แล้วเขาก็รีบมา
นี่ไงเดินกล้องน้องๆผมเนี่ยเดินกล้อง
ก็ไปสู้แล้วก็ยึดมาได้แล้วก็
เพิ่งยึดกลับมาเมื่อวานนี้เอง
ยึดกลับเมื่อวาน
เอาขึ้นได้หมดแต่ได้รถ
ยึดได้ที่ลานจอดรถวัดแสวง
ครับส่วนพ่อแม่
นะ
แล้วตกลงว่าใครเป็น คนชนคะระหว่างเจ้าของรถกับคนที่จะถูกคนที่จะทำรถ
รีบแก้เลยค่ะ
ครับ
สืบสายสืบ
สืบสวน
ของฝั่งสายสืบสวน
ชุดจับกุมน้อยใจนะเนี่ย
ชุด
เมื่อวันที่ 7 นะครับเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2565 เวลาประมาณ 00.30 น.ได้มี นายสันติบัวรอดนะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟ สีแดงเทาคันหมายเลขทะเบียนกไก่ทททหาร 698 จังหวัดสิงห์บุรีมาจอดบริเวณตึกอาคารพาณิชย์ซึ่งเป็นที่พัก ซึ่งแฟนของผู้เสียหายพักอยู่นะครับจอดไว้ก็เลย ไม่ได้ล็อกคอนะครับจนกระทั่งเวลาหลังจากนั้นผู้เสียหายก็เข้าไป พักบริเวณแฟลต นะครับจนกระทั่งเวลาประมาณ ตียี่ห้อเวฟของผู้เสียหายที่จอดไว้เนี่ยหมายเลขทะเบียนเนี่ย ได้หายไป จากนั้นทางฝ่ายผู้เสียหายก็ มาแจ้งความที่สภ.ค่ายบางระจัน ทางสภ.ค่ายบางระจันพนักงานสอบสวนก็ได้รับแจ้งนะครับแล้วก็ ประสานมาทางฝ่าย งานงานสืบสวนแล้วมีการ คือจริงๆตั้งช่วงเช้านะทางฝ่ายชุดสืบสวนก็ออกสืบสวนส่องอย่างต่อเนื่องจน เราทราบว่านายทรงกฎเนี่ยครับ นายทรงกฎหรือบามเนี่ย ปานบัวเนี่ยงานสืบสวนก็ได้เป็นสืบสวนหาข่าวแต่ยังไม่พบตัวจนกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงนะครับทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ย ก็ประสานงานมาทางฝ่ายสืบสวนของสภ.ค่ายบางระจันว่ามีพบชายต้องสงสัยขับขี่รถจักรยานยนต์ ลักษณะ ท้ายรถคันที่ลักไปเมื่อคืนนี้ครับคือได้มีการถอดชุดสีทางกลับซ้ายกลับขวาเนี่ยครับออกหมดแล้วก็ชุดไฟนะครับออกหมดแล้วก็ไม่มีตะกร้านะทางฝ่ายสืบสวนก็ฝ่ายผู้เสียหายก็ไปด้วยกันครับพร้อมผู้เสียหายไปด้วยกันไปตำบลห้วยไผ่อำเภอแสวงหาก็ได้พบผู้ชายผู้ต้องสงสัยนะครับขับขี่รถคันนี้อยู่พอดีเลยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แสดงตัวนะแสดงตัวโดยให้สัญญาณมือให้หยุดรถนะครับหลังจากหยุดรถแล้วเจ้าที่ตำรวจก็ลงไปแสดงตัวแล้วก็ให้ผู้เสียหายเนี่ยทำการตรวจสอบรถผลปรากฏว่าผู้เสียหาย จำรถได้ครับยืนยันว่าเป็นรถคันที่หายไปเมื่อคืนนี้นะ ผมเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนก็เลยสอบถาม นะหารายละเอียดนะสอบถามเจ้าตัวเขาก็รับว่าได้ลักรถคันนี้จริงนะครับ หลังได้รับรถคันนี้ไปแล้วก็กลับไปบ้านพักก็ไปถอดตะกร้าไฟ พร้อมนำชุดสายไฟไปเผาไว้บริเวณบ้าน ฝ่ายสืบสวนพร้อมผู้เสียหายก็ไปติดตามไปที่บ้าน ก็ไปเจอรายละเอียดนะตามที่ได้ยึดมาครับบริเวณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ควบคุมตัวมาแล้วก็แจ้งข้อหานำส่งพนักงานสอบสวน ครับเพื่อขยายผลต่อไปครับภาพเคยก่อเหตุลักทรัพย์คดีลักรถที่เขตแสวงหา เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วจำนวน2 คัน แต่ในครั้งนั้นทางฝ่ายสืบสวนสภ.แสวงหา ได้ประสานงานกับฝ่ายสืบสวนของสภ.เพื่อดำเนินการต่อไปครับ